หนึ่ง สอง สาม ป่าจะพาเดินสองหมื่นกว่าไร่เลยดีไหมคะ
ตรงนี้เป็นทางน้ำเดี๋ยวพี่เอ๋ยเขาจะข้ามก่อน แล้วก็ให้คุณพ่อนะ
มันนี่มันเป็นคนสร้างเลย
เหยียบลงไปไม่ให้ลื่น
มันก็จะเลื่อนได้นะลูกนะ มา มือมาเลยลูก ปึ๊บ โอเค
อ่า ปล่อยมือแม่ <laughs> ไปสินี่ไง ตอน ด่านนี้เป็นด่านยาก ให้พ่อไปก่อน ใช่ ใช่แล้ว เว้ย
ไม่เป็นไรครับ
พ่อต้องจับสองมือเลย กระโดด
อ๊บ
ไปแล้วครับ เส้นทางจะขรุขระหน่อยใช่ไหมครับ แต่เราเป็น Gang of อะไร Gang of Universe เปล่า ไปเลย ลุยกันเลย
ใช่ไหม ร่องรอยการถูกไฟใช่ไหม ใช่ไหม
ยังไม่ทันได้กินเลย แย่งพูด เนี่ย
อย่าอย่าลาดลงไปนะ
อันนี้คือภารกิจสถานีรองสุดท้าย สุดท้ายจริงๆคือไปปลูกป่า เราเราก็จะหลีดมันนิดหน่อย
แย่งเราไม่ทันแล้ว น้องแย่งกินหมดแล้ว อยู่ตรงอื่นแล้ว
เออเออ อร่อยไหม อร่อยครับ
พอแล้วนะ ไข่ตุ๋นหมดแล้ว
ไข่ตุ๋นหมดแล้ว
นี่ไงนิดนึง ก็กินกินนิดนึง
พี่ตังเอย พี่ตังเอยอร่อยไหม แม่
เก็บปืน เก็บปืน
เก็บปืน
บรรจุกระสุนหนึ่งนัดบรรจุกระสุนหนึ่งนัด บรรจุกระสุนหนึ่งนัด เตรียมยิงเตรียมยิง ยิง
ก็รถ